สวัสดีครับ สวัสดีแมวบองโอนគ្រប់ៗគ្នាបាទ สวัสดีพี่น้องชาวหนังทุกๆ ท่านเด้อ นานๆ ทีปริญญาได้ออกครับ วันนี้ เป็นงานด่วนครับ งานขาวดำ ทีมงานครับ สายแบกครับ ช่วงนี้ก็ช่วงเก็บเกี่ยว ทีมงานก็ไม่ครบ ใครมาได้ก็มาช่วยกันครับ ดูรถหนังก็ประจำที่แล้วนะครับ รอเอาของลง ดูการติดตั้งของปริญญาครับ สวัสดีแมวบองโอนគ្រប់គ្នា เตรียมรับบัตร เอา ก็ไม่ตั้งอันนั้นก่อนบอก
ตั้งไว้
ที่ตั้งไว้มุนนี่ อยู่นางรานมู
ใช่เลยอ่ะ ชายหมดซะ เดี๋ยวชายพี่
เอาจบเร็วๆ หน่อย เอ้ย นานๆ ได้งานทีนึงไม่คล่องเลยเด้อนี่ เออ บ่มาย่างนี่
เอ็งมาจากไหน จบเข้ามา ยกกันจะเสร็จแล้ว เพิ่งมาเนี่ย
น้าแหละมาจากไหน
นั่งกินข้าว เอ๊ะ ทวน
ดูการติดตั้งของปริญญาครับ พื้นที่วันนี้ โอ้ ประมาณตารางเมตรนี่แคบคลังเลย
จอ 14
น่าจะเป็นตู้เบส
หลังจอ
หลังจอ
เหมือนบ้านถนน
อ๋อ ครับ ดูการติดตั้งของปริญญาเด้อนี่ មកដល់ហើយបាទ ดีเจក៏ឡាយតទៅនោះ ដូចទេរំរៃតនឹងមេគ្រូ អើយ ไงพี่เพชร
อะไรจะลุกข้างមេគ្រូបាទ
นี่ เพ่มานี่នឹងទៅយកសាច់เจ้าภาพเฮ้ยนี่
เออ គេតែความមេគ្រូច្រោះឲ្យបាត់
<laughs> นำนะ มันแต่มันอดเลยนะ
มันអត់ มันអត់ទីความមេគ្រូ
<laughs> ลองเซลกี่บาทแล้วมารอบปีรอบกี่ได้ ไอ้พี่เซล บัตรจะเมืองไอ้กูเฮ้ย บ่
เอาฟาร์มก่อน เอาฟาร์ม เอาฟาร์ม
เอาฟาร์ม โอ้ ไปเอาฟาร์มก่อน ไอ้ทากินอยู่ฟาร์มตรา
เขียนผิด
เอ๊ะ
เดี๋ยวไม่เราเรื่องกัน
เกีย
เราเรื่องกันของ
เอ๊ะ เกียตารินโมกปัวเลยเข้าใจ <laughs> បើជីនេះชอบนะ ลองเซล បើជីนะ เฮ้ย ជាងក៏ระดับ ช่างไม่มีระดับ
โอ้ บาทระดับเว้ย
ส่วนมากจะเป็นจะได้
แรงเยอะ แรงเยอะ แรงเยอะ
เขาเอ้ย วิศวกะบ่พวกเป็น
วิศวกะ กรรม เหมือนกะได้กรรม ช่างเอาฟาร์ม
<laughs> วิศวกะองเซล
กะ
เก่ง
เอากะเฮ้ย มันก็โตเปลี่ยนแล้ว
เฮ้ย หนังเกินนะเจ้านี้ เก่งมีในลองเซล พอตะกินមានក្រមុំច្រើនណាស់ អូ និយាយចេះ ឮដល់ទេ អញ្ចាសិតលើយ <laughs> ចូល แน่นอนเลย มาม่าแน่นอนเลย ลองเซล ไม่ร้อน
ไม่เหลือ
<laughs> เวียดว่าไม่เหลือ ไอ้ <laughs> แม่ครัว แม่ครัว วันนี้มาชมหนังตั้งแต่กลางวันเลยเนาะ แม่ครัวนี่ มือนั่งแต่ปีทงายเลยเนาะ อย่านานั่งเจียเอง มาตะเน่งแต่นะแม่ครู นั่งเจียเองบัด <laughs> กล้วยมาโจลตา ខ្លាចអាចូលនេះទៀតណា យីទៅខ្លាចអាចូល យ៉ាងលាកមើលអញ្ចឹងបាទ នេះដឹង
អានេះ แม่គ្រូមកពីឆ្ងាយ แม่គ្រូអង្គុយមើល แม่គ្រូអង្គុយមើល
ថាមើល นั่งជាណា ថាត្រេះតិចណា ថាតិចឯណូ បានទី 1 เลย โจ แจ๋ว โอ้ย เกือบเหยียบ เอาไป ดูฝั่งซ้ายด้วย ไป พ่อเป็ดดูข้างหลัง ดูเป็นไหม ត្រង់សិន ត្រង់ ចូលត្រង់ ได้ไหม เฮ้ย โอ้ ตอล กนอลอยู่ไหน กนอลสองข้างเลย ได้ที่แล้ว ลองแง้ว กนอล รวด โอ้ แจ๋วเลย อ้าว ดูระดับด้วยพี่จ๊อบ ทำไมมันสูงต่ำไปจอดตัวขนาดนั้นน่ะ มากับสายฝน แง้ว เร็วๆ นู่น ทางซอ เร็วๆ โอ้ย ติดตั้งยังไม่เสร็จ ตกไปแล้ว ออกงานทีหนึ่ง เป็นยังไงผู้จัดการ
ปริญญาออกงานที่ไหนฝนตกที่นั่นครับ
นี่
แล้ว นี่แหละ นั่งดูหนัง เย็นตูด
นี่ มันไม่ตกตรงไหน มันมาตรงนี้เลยพอดีนี่ ก้อนนี่นี่
เอามาตกมาให้เสร็จ
ว่าไงอาจารย์โจ้ สั้นไหม <laughs> มันสั้นเลย ดูครับ ตั้งยังไม่เสร็จ ดีนะ ขึ้นเสียงกลางเสร็จพอดี ซ้ายขวา เนี่ยพี่เป๊ะ ผู้จัดการ ได้งานทีหนึ่ง ด้านมาฝนตก บรรยากาศชุ่มฉ่ำ
เสียงกลางไม่ได้เสียบอะไรเลยนะ
เสียงกลางเสียบแล้วมั้ง เสียบแล้ว เหลือแต่เบสบ่